สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Emboss HPK นะครับผม ที่เราจะมาทำวันนี้เราไม่ได้เล่นเซิร์ฟเราไม่ได้เล่นอะไรทั้งนั้นนะครับผม นะวันนี้ผมมีข่าวใหญ่นะครับที่ คนที่เขารู้หรือไม่รู้นะครับเขาก็จะมาดูคลิปนี้นะครับผม ผมรู้หน้าของพี่เต้ TaeExzenfire แล้วครับผมอ่าตาหน้าของเขานะครับผม ผมเห็นแล้วหน้าของเขาโอ้โห เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะครับเต้ TaeExzenfire นะครับผมอ่า เดี๋ยวรูปให้ดูนะเดี๋ยวเอารูปให้ดูพอเอาเอารูปให้ดูแล้วนะครับแล้ว บางคนไม่เชื่อนะเอ้ยนี่เต้นี่พี่เต้จริงเหรอนะครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์คลิปไว้นะครับ เสียงเหมือนกันนะครับการพูดก็เหมือนกันนะครับเสียงเหมือนกันเด๊ะเลยครับผมนี่คือพี่เต้ TaeExzenfire นะครับชื่อ channel ของพี่เต้เขานะครับที่ทำให้เห็นหน้าเขาก็คืออ่า อ่าแอมโมไทยอ่าอาโมไทยแลนด์หรือแอมโมไทยแลนด์นะครับลูกกระสุนไทยแลนด์นะครับผมอ่า ข่าวด่วนนะครับผมเดี๋ยวผมเอาลิงก์ของพี่พี่แกนะครับเอาไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ อ่า ไปดูกันเลยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาหน้าพี่แกให้ดูโอเคดู